สวัสดีจ้าพี่น้อง แลงนี้ขอเสนอเมนู แกงหน่อไม้ไล่ใส่เห็ดขมยูคาจ้า น้ำยานางเขียวๆ พี่น้อง ขั้นตอนการต้มเฮาก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้าเด้อ จากนั้นใส่ข้าวเบือลงไปจ้า อันนี้ก็คือข้าวเบือที่เฮาตำไว้แล้ว ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่บักพริกหลายเด้อจ้า ใส่เกลือลงไปจักหน่อยเพื่อเพิ่มความนัวให้กับแกงหน่อไม้ของเฮา จากนั้นใส่น้ำปลาร้าลงไปจ้า คนๆ จักหน่อยจ้าพี่น้อง ผู้ใดมักนัวก็ใส่นัวจ้า อันนี้ก็คือเห็ดขมจ้าพี่น้อง เห็ดขมยูคาที่เฮาไปเก็บมาแล้วเฮาต้มแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วจ้า เตรียมลงใส่หม้อเลยพี่น้องจ้า ป๊าด มีแต่ดอกอ้วนๆ ตะปุตะปิจ้าพี่น้อง แกงเห็ดขมใส่หน่อไม้ไล่เนาะพี่น้อง หรือว่าแกงหน่อไม้ไล่ใส่เห็ดขมยูคานั่นล่ะพี่น้อง โคเลโคเลจักหน่อยจ้า คนๆๆ ให้เข้ากันจักหน่อยเนาะจ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ถ้าให้น้ำเดือดจ้า กะว่าน้ำเดือดจักหน่อยก็ใส่บักเขืออ่อนลงไปจ้า อันนี้เป็นบักเขืออ่อนของเฮาก็คือบักเขือคืนนั่นล่ะจ้า ทุบๆ จักหน่อย แช่น้ำเกลือไว้ เอาลงมาใส่กับแกงหน่อไม้ของเฮาจ้า โคเลโคเลจักหน่อย จากนั้นเฮาก็ใส่ลูกโดดลงไปจ้าพี่น้อง เพราะว่าเมื่อกี้เฮาตำข้าวเบือบ่เผ็ดปานใดจ้า ก็เลยอาศัยเอากับลูกโดดเอาเลยจ้า เผ็ดๆ จักหน่อย เป็นบักพริกอ่อนเด้อจ้า บ่แม่นบักพริกแก่จ้า พอมันเดือดดีแล้ว ใส่ผักกะแยงลงไปพี่น้อง เพื่อเพิ่มความหอมให้กับแกงหน่อไม้ของเฮาพี่น้อง พอแต่ใส่ผักกะแยงลงไปแล้ว กลิ่นก็เริ่มหอมแล้วจ้า หอมกลิ่นผักกะแยงพี่น้องเอ้ย หอมส่อมๆ เลย แกงหน่อไม้แบบบ้านๆ จ้า ใส่เห็ดขมยูคาลงไป จากนั้นก็ใส่ผงนัวลงไปจ้า ผู้ใดมักหน่อยก็ใส่หน่อย ไผมักหลายก็ใส่หลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายล่ะจ้า อันนี้ก็คือสโลแกนของเฮาเนาะจ้าเนาะ ก็โคเลโคเลจักหน่อยล่ะจ้า ซิมรสชาติว่าได้แล้วก็โอเคเลยจ้า ปล่อยให้น้ำเดือดจักหน่อยพี่น้อง ถ้าให้มะเขือสุกนี่ก็ได้การแล้วจ้า ป๊าด แกงหน่อไม้ของเฮามื้อนี้หอมหอมพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ไผสิมากินแกงหน่อไม้ไล่ใส่เห็ดขมยูคา แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มื้อนี้แกงหม้อบักใหญ่